คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
จ้ะแจ้งให้อาจารย์ทราบสามวันแล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
จ้ะแจ้งให้อาจารย์ทราบสามวันแล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
จ้ะแจ้งให้อาจารย์ทราบสามวันแล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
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 คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
จ้ะแจ้งให้อาจารย์ทราบสามวันแล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ